มาเด้อค่ะ มากินตำถาดนำกันจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ วันนี้ก็เรามาทำตำถาดนะคะตำถาดร่วมมิตรตำถาดนะคะ เราอยากกินอะไรเราก็ใส่ลงไปเลยเนี่ยค่ะ พอดีตำรอหลานชายนะคะ กลับมาจากโรงเรียนนะคะ ดูกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงแล้วหลานชายจะชอบไหมนะคะ
Hi guys, today I will show you how to make a papaya tray salad. Papaya tray salad I make uh, today have two different types papaya.
เราต้องล้างผักก่อนนะคะ ล้างผักก่อนค่ะ
Uh, one is sweet papaya salad, uh, Thai people call tam Thai. The second one spicy papaya salad with pickle fresh, Thai people call tam para.
นี่นะคะล้าง ผักก่อนนะคะเท ไป ก่อนนะคะ
I have all my ingredients shown in uh, this video. If you like, please subscribe and ring the bell and comment too นะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ Thank you for watching all my video ค่ะ
ค่ะมะละกอค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ต้องฝานมะละกอก่อนนะคะนี่ค่ะ นี่คือลูกที่เราจะตำนะคะ วันนี้เราจะมากินตำถาดกันนะคะ นี่คือมะละกอล้างแล้วนะคะ ทำเส้นนะคะ เตรียมตำนะคะ บางคนเขาก็ใช้สับนะคะ เสร็จแล้วค่ะตำถาดนะคะ วันนี้ค่ะ เราอยากกินอะไรเราก็ตำไปเลยนะคะ ใส่ไปลงไปเลยนะคะ มันมีทั้งแบบเผ็ดและไม่เผ็ดนะคะ เนี่ยนะคะ รอคุณหลานชายกลับมาจากโรงเรียนนะคะ น่าทานไหมคะ นี่นะครับ นี่ครับ กินใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวนะครับ
กินแบบดังๆ กินได้ อืมอืม อร่อยมากเลยค่ะ อืม spicy ฮะ ผสม spicy อร่อยมากนะคะ นี่ค่ะ อ๋อนี่ใส่เส้นไป ใส่เส้นลวกเดี๋ยว เส้นกับแกง
อันนี้คือราชาผักนะคะ ช่วยเราได้หลายอย่างมาก คุณสมบัติเขานะคะ ผักด้วย คนน่าก็จะชู ชูชูสีขาว นี่บ่ ไม่บอกนั่นเนาะ สี่มาสอง กระดาษ ตำถาดสุดยอดมากเลยนะคะ เทลงไปเลยลูก ดูนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ เย็บนี่ค่ะ อร่อยจนโลกลืมเลยค่ะ <laughs> นี่คือที่เหลือนะคะอู้หมดแล้วนะครับแซ่บปะแซ่บเอาอีกปะอ่านี่นะครับ อร่อยถึงใจมากครับค่ะ ขอตัวไปกินตำถาดให้หมดก่อนนะคะ หยุดไม่ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ